หัวใจหลักสำคัญของตนุเศษดาวศุกร์คืออะไรคะ
หัวใจหลักสำคัญของตนุเศษสุขระมุนรักสวยรักงาม ปาณีตและก็มีความละเอียด
ค่ะ
คนที่ตนุเศษเป็นดาวศุกร์ เขาจะมีความละเอียดมีความปาณีตทำอะไรเนี่ยมีความระเบียบเรียบร้อยนะมีความ perfect เปรียบดังนักศิลปะนะทำอะไรต่างๆเนี่ยมีความศิลปะศิลปินนะและก็มีความพอใจพอใจที่ทำสิ่งนี้ให้ดีเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะทำอะไรออกมาสวยงามแล้วก็จัดอยู่ใน perfectionist ได้นะ
ค่ะ
เป็นนักศิลปะเยอะเป็นนักออกแบบเยอะเป็นเกี่ยวกับข้องกับพวกอาชีพความสวยความงามต่างๆเนี่ยเยอะมาก
อืมแล้วอย่างนี้สิ่งที่ต้องพึงระวังหรือสิ่งที่ต้องฝึกของตนุเศษดาวศุกร์คืออะไรคะ
มันนำด้วยความพอใจพอสิ่งใดสิ่งหนึ่งเนี่ยมันไม่พอใจตนเองเนี่ยบางครั้งก็ไม่อยากที่จะทนอยู่ในสภาวะตรงนั้นสถานที่นั้นบุคคลกลุ่มนั้นก็คือความพอใจ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ต้องฝึกเนี่ยคือฝึกความพอดีฝึกความเข้าใจ นะฝึกการพินิจพิจารณามากขึ้นกว่าเดิม นะฝึกการอยู่ รวมเป็นหมู่คณะให้มากขึ้น
อืมค่ะวันนี้ก็ได้สาระความรู้ที่มากมายของตนุเศษดาวศุกร์ขอขอบคุณครูสิระมากๆค่ะ
จ้า